สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถครอบครัวสภาพงามๆหนึ่งในร้อยเลยครับตัวนี้ สวยสมบูรณ์สุดๆครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง SUV เจ็ด ที่นั่ง รถครอบครัว Chevrolet Captiva นะครับ เครื่อง สองพันสี่ เบนซิน ขับสองนะครับตัวนี้ ใครที่เน้นหารถครอบครัว ไม่อยากได้ขับสี่ มาชมตัวนี้นะครับ ขับสอง ดูแลไว้ดีมากๆนะครับ เข้าศูนย์ตลอดครับคันนี้ มีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม การันตีโครงสร้างครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ ยางดอกเต็มครับ ยางใหม่แม็กใหม่ครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวครับ รถสวยทรงดีนะครับ มาชมมาเช็คดูได้ครับ อยู่มีนบุรีครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกพัน โดยประมาณ ผ่อนได้ สี่ ปีนะครับ กับรถสวยๆทรงดีๆ สภาพยอดเยี่ยมมากๆนะครับ มาชมดูได้อยู่ที่มีนบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ใครเครดิตดีอยากผ่อนไว้ใช้งาน ใครจะตัดสดเอาไปใช้งานก็คุ้มแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับ มาดูได้เลยครับ รถสวยทั้งคันครับ เดิมทั้งคันครับ ใส่ล้อสวยๆมาให้กับสมาชิกที่ชอบแนวนี้ทรงนี้ถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ กับ Chevrolet Captiva ใครไม่มั่นใจ Chevrolet นะครับ ส่วนของ Captiva ก็เข้าไปศึกษาในแฟนเพจแฟนคลับของ Captiva ขับนะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไรที่ไหนมี และอู่เก่งๆ อู่เฉพาะในเมืองไทย ตอนนี้ก็ยังมีนะครับ อะไรบอกเลยว่า มีอะไรให้ใช้งานแน่นอนครับ สั่งได้ใน Lazada กับ Shopee ซะด้วยซ้ำนะครับ สำหรับผมก็ศึกษาในส่วนของ Chevrolet นะครับ ก็ดูว่าเขาซ่อมกันที่ไหนยังมีอะไรหรือเปล่า สรุปว่ามีครับ มีเยอะด้วยครับ นี่ครับ ไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพภายในสวยๆครับ ใช้งานต่อได้เลยครับ สำหรับคนที่ชอบเข้าใจสนใจ คันนี้ก็จะได้ราคาได้สภาพได้ปีนะครับ มาเล่น Chevrolet นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแล ก็มีใช้ได้กับรุ่นอื่นๆทั่วไปซะด้วยซ้ำนะครับ มีบางอันบางครั้งอาจจะต้องเป็นเบอร์ของเชฟ ฉะนั้นคันนี้ก็ลองมาชมดูได้ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ อะไรมี ช่างมี อู่มีครับ ศึกษาได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Chevrolet Captiva นะครับ ในแฟนเพจมีอู่เยอะมากๆนะครับ ที่ ดูแลเชฟนะครับ ฉะนั้น ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้ใช้รถคันใหม่สภาพใหม่ๆแบบนี้นะครับ ราคาสภาพยอดเยี่ยมนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วย และเจ้าของเดิมก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ นำมาฝากเผื่อจะชอบจะใช่นะครับ ดูรูปต่อได้เลยนะครับ มีรูปเยอะ มีรูปมาฝากให้กับสมาชิก ที่ชอบก็คงได้ดูยาวๆนะครับ ใครไม่ชอบก็อาจจะไม่ได้ดูเลยซะด้วยซ้ำไป ก็นำมาฝากนะครับ จะพยายามหารถสวยๆ หลากหลายทั้งราคาทั้งสภาพ ทั้งรุ่น ทั้งแบรนด์ เพื่อให้สมาชิกที่ชอบและสนใจนำไปใช้งานได้อย่างมีความสุขนะครับ โดยรวมผมคัดในส่วนของไม่มีชนหนักอัดต่อและพลิกคว่ำ รถสภาพดี เอกสารครบ นำไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับ ที่เหลือสมาชิกก็แค่ตัดสินใจว่าท่านชอบหรือเปล่านะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบรุ่นไหนก็ศึกษารุ่นนั้นนะครับ ตามแฟนเพจแฟนคลับ